One, two, three, one, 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 two, three, one, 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 two, three.
Okay, party people in the house. Okay, in, in, in the house. Okay, party people in the house. Hip, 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 hip,
So, so, so,
hip.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันเดิมนะครับ คุณอยู่ใน Beercyclopedia นะครับ ช่วงเบียร์รีวิวนะครับผมซึ่ง วันนี้ครับ เราจะมาชิมตัวนี้ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ Fuller's นะครับ London Pride นะครับผมซึ่ง เบียร์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าในประเทศไทยนะครับผมหาทานได้แล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นเห็นเห็นตัวนี้นะครับคำเตือนเป็นภาษาไทยนะครับผมก็ เบียร์ตัวนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับอาจารย์โก้นะครับอาจารย์โก้นะครับแห่งสำนักพอลาเนอร์ นะครับผมเป็นคนเอ่อ เอาเบียร์ตัวนี้มาให้ผมนะครับเอามาให้ลองนะครับผมก็ ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ เอ่อ Fuller เนี่ยนะครับเล่านิดนึงนะครับต้องบอกว่า Fuller เนี่ยเป็นเบียร์มาจากเอ่อประเทศอังกฤษ นะครับในเมือง London นะครับผมซึ่งต้องบอกว่ามาจาก อืมขออภัยครับ นะครับมาจากเมือง เอ่อ ให้ผมอ่านออกเสียงแบบของผมนะครับมันต้องอ่านว่า เอ่อคิสวิก นะครับเมือง London นะครับมาจาก Griffin Brewery นะครับถ้าสังเกตเห็นตรงนี้นะครับมันจะมีตัว Griffin อยู่นะครับ Griffin คล้ายๆเอ่อไม่รู้จะจะเลวร้ายไปหรือเปล่านะครับแต่มันเหมือนกิเลนบ้านเราครับคือเป็นสัตว์ที่เอ่อมี มีคุณลักษณะเด่นของสัตว์ตัวอื่นๆมารวมกันนะครับเอ่อก็คือเป็น Griffin นะครับสำหรับตัวนี้ครับตัว London Pride ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตามชื่อเลยครับเป็นความภาคภูมิใจของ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  London นะครับผมเอ่อมาตัวนี้มาในลักษณะของขวดนะครับในขนาดบรรจุนี้ครับ สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะครับเพื่อนๆนึกไม่ออกให้นึกถึงเบียร์หนึ่งกระป๋อง นะครับสามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะครับเบียร์หนึ่งกระป๋องนะครับแล้วก็มาที่แอลกอฮอล์ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เป็น pale ale ครับ หาทานในเมืองไทยค่อนข้างจะยากเนื่องจากว่าเอ่อในเมืองไทยเราต้องค่อนข้างที่จะนิยมในเรื่องของเอ่อพิลส์เนอร์นะครับหรือว่า Lager นะครับแต่สำหรับ pale ale เนี่ยนะครับก็จะเป็นเอ่อเบียร์ที่ได้รับความนิยมนะครับในหลายๆที่ทั่วโลกนะครับแต่ว่าเอ่อไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนไทยไม่กิน pale ale กันนะครับอยากให้ pale ale ในบ้านเราเยอะแต่ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะครับผมเอ่อขวดครับมาในลักษณะขวดทรงเขาเรียกว่าเป็น เอ่อผมใช้คำว่าอะไรดีล่ะเป็นส่วนขวดลักษณะที่ค่อนข้างที่จะสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่ามัน มันดูเอ่อ ไปมีความเป็นอังกฤษนะครับผมค่อนข้างจะเยอะนะครับลักษณะของขวด นะครับผมโอเค เอ่อสวยครับเป็นขวดที่สวยนะครับเป็นขวดเบียร์ที่สวยแล้วก็เอ่อฝาจะเลอะนิดนึงนะครับผมเอากาวออกไม่หมดนะครับนี่ครับ London Pride สวยทีเดียว นะครับฝาสีแดง โอเคนะครับตรงนี้เขาเขียนไว้นิดนึงครับตรงนี้ครับ ว่าเป็น Premium Ale นะครับชอบมากเลย นะครับขวดสวยครับผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็เอ่อในบ้านเรานะครับเอ่อโปรโมทให้เพื่อนนิดนึงนะครับเหมือนเดิมครับผมไม่ได้อะไรเหมือนเดิมก็คือว่าในบ้านเราตอนนี้นะครับมีอยู่สามตัวนะครับสำหรับ Fuller's นะครับ Fuller มีเอ่อ London Pride ตัวนี้นะครับแล้วก็มีเอ่อ Porter นะครับ London Porter แล้วก็เป็น อี เอส บี นะครับหรือว่า Extra นะครับ Special Bitter หรือว่า Extra Strong Bitter นะครับแล้วแต่เขาจะเรียกกันนะครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสตอนนี้อยู่ที่บ้านผมแล้วครับแต่ว่าเออก็คงจะเป็นโอกาสถัดๆไปนะครับวันนี้เรามาดูตัวนี้กันครับ แก้วนะครับก็จะเป็นแก้วตัวนี้ครับ คือมันไม่มีแก้วเอ่อ แก้วเขาเรียกแก้วไพ่นะครับที่บ้านแล้วตัวนี้ก็ไม่เต็มไพ่ด้วยก็เลยเอาเนี้ยในใกล้เคียงสุดนะครับก็เป็นเป็นไพ่คว่ำนะครับจริงๆไพ่มันต้องคล้ายๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เอาอันนี้มาแทนนะครับผมลองดูเดี๋ยวเปิดชิมกัน เอ่อสำหรับ Pale Ale นะครับหรือว่า Ale ในบ้านเราเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าส่วนใหญ่นะครับถ้าจะหากินเนี่ยขอให้เพื่อนๆไปหากินในเอ่อ ตามร้านนะครับถ้าจะให้นึกออกเลยก็จะเป็น พวก Irish Pub ทั้งหลายนะครับตัวที่เราจะหากินแล้วแบบง่ายที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัว Boddingtons นะครับซึ่งผมมีแบบกระป๋องอยู่ที่บ้านเหมือนกันเดี๋ยวรอรอรีวิวเปิดมาเรียบร้อยครับนี่ครับ London Pride โอเคนะครับก็พูดเรื่อง Pale Ale นิดนึงนะครับสำหรับ Pale Ale เนี่ยเป็นเบียร์ต้องบอกว่าในหลายๆประเทศเนี่ยมันก็เหมือนเบียร์ Lager บ้านเรานะคือเบียร์ที่กินสบายๆง่ายๆนะครับแต่ว่าเป็นเพราะกลิ่นมั้งนะครับหรือว่าเป็นเพราะ เอ่อไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้นะครับในยุคผมเนี่ยเกิดมาก็เจอแต่ Lager หรือว่าพิลส์เนอร์นะครับ แต่พอหลังจากนั้นไปชิม Pale Ale เนี่ยมันก็อีกแบบนึงนะครับ เอ่อลองหากินกันดูนะครับก็ก็อร่อยดี นะครับอ่ะชิมกันดูนะครับสำหรับตัวนี้ครับ โอ้พอดีพอดี นะครับกำลังสวยเลยนะครับ อ่าสังเกตอันดับแรกนะครับที่อยากจะให้ดูกันนะครับก็คือเรื่องของสีครับ สีตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นลักษณะของของ amber นะครับ amber คือไม่แต่มันไม่ถึงกับ amber มากนะครับแต่ว่าออกออกน้ำตาลนะครับออกเป็นน้ำตาลอ่อนๆใสครับ ตัวนี้ใสครับออกน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็เอ่อฟองเนี่ยไม่ขาวนะครับมีมีเหลืองมีอมเหลือง นะครับแล้วก็ เอ่อเนื่องจากมันเป็นอังกฤษนะครับ เอ่อ carbonation คงไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็ฟองเนี่ยตรงนี้จากที่ผมเห็นเนี่ยนะครับฟองค่อนข้างที่จะ เอ่อมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่สลับกัน นะครับ แต่ว่าจุดเด่นเลยคือสีครับ Pale Ale จะสีไม่อ่อนเหมือน Pilsner นะครับ Pale Ale จะออกเนี่ยครับ น้ำตาลน้ำตาลมาอ่อนๆนะครับหรือบาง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 ยี่ห้อบางสูตรก็จะออกมาเป็นน้ำตาลแก่กว่านี้อีกนะครับแต่ว่าตัวนี้ใสครับ กลิ่นครับ อืมนะครับกลิ่นตัวนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อ Malt ครับ มี Malt นะครับมีเปรี้ยวนะครับมีกลิ่นเปรี้ยวมีกลิ่น Malt นะครับ เปรี้ยวเป็นผลไม้นะครับเป็น fruity นะครับกลิ่นผมผมให้นิยามว่ามันเป็น fruity นะครับแต่ว่ามันเป็นเป็นเป็นผลไม้ไม่ใช่ ไม่ใช่ผลไม้แบบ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 เบลเยียนนะครับอันนี้จะเป็นผลไม้แบบ แบบแบบอังกฤษนะครับเป็นผลไม้ที่ได้จากผมว่ากลิ่นมันได้จากจาก hop นะครับ มีอมเปรี้ยวกลิ่นออกไปเป็นพวกแบบ เอ่อกลิ่นไม่ถึงกับส้มมากๆแต่ว่ามีมีอารมณ์ส้มนะครับแล้วก็มีกลิ่น มีกลิ่น Malt นะครับ ต้องบอกว่ามีกลิ่น Malt นะครับมีกลิ่น ผลไม้รสเปรี้ยวนะครับ กลิ่น hop ยังไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็จะมี Yeast มาท้ายๆนะครับกลิ่นเหมือนขนมปังอ่ะจะมีนิดแต่ว่านิดเดียวเลยนะครับ อืมนะครับประมาณนี้ที่ผมจับกลิ่นได้ตอนนี้เดี๋ยวลองดื่มเลยนะครับแล้วได้กลิ่นอะไรเพิ่มเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อืมนะครับก็ต้องบอกว่า อืมกลิ่นนะครับค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับอันดับแรกที่ที่รู้สึกอันแรกเลยเนี่ยมีซ่า นะครับมีซ่านะครับก็เอ่อซ่าแต่ว่าไม่ซ่าถึงขนาดกัดลิ้นเป็นซ่าที่แบบ เอ่อซ่ามาต้นนะครับแล้วก็ซ่าปุ๊บแล้วก็จบนะครับเอ่อตอนนี้ในปากผมเนี่ยมีกลิ่น คาราเมล นะครับมีคาราเมลนะครับเป็นเป็นเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นคั่วนะครับนิดๆแต่ไม่ถึงขนาดแบบไม่ถึงขนาดเป็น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 สเตานะครับไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันมีกลิ่นกลิ่นหอมหวานอะหอมหวานเหมือนเวลาเราทานลูกอมคาราเมลแต่ว่านิดเดียวนิดเดียวเลยนะครับ ความขมมีต้นๆครับความขมมีต้นๆทิ้งไว้ที่ลิ้นนิดๆนะครับแต่ไม่ถึงขนาดขมสไตล์ เอ่อ ไม่ถึงขนาด ไอ พี เอ อะนะครับ ไอ พี เอ เขาจะขมตลอดทางจนจบ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะขมนะครับ แล้วค่อยๆจางจางจางแล้วมาจบที่ลิ้นนะครับ ไม่ถึงขนาดขมตลอดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ากลิ่นความความโดดเด่นของ Pale Ale สำหรับผมนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยคือเรื่องของกลิ่นผลไม้ที่เขาจะซ่อนอยู่ในในในนี้นะครับ เรื่องของกลิ่นที่มันเป็นผลไม้เป็น fruity นิดๆความซ่าไม่น่าจะทิ้งกับ Lager บ้านเราสักเท่าไหร่นะครับ มีความซ่าให้เรารู้สึกยุบยิบยุบยิบนะครับ นิดหนึ่งที่ลิ้นที่ปากนะครับ เอ่อต้องบอกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เอ่ออาจจะเบื่อนะครับกลิ่นของของ Lager แบบบ้านเราแบบพิลส์เนอร์นะครับ หรือว่าใครที่อาจจะเอ่อเบลเยียนเยอะไปนะครับ หรือว่าเยอรมันเยอะไปนะครับ ก็ลองลองมาทางนี้บ้างครับทางอังกฤษนะครับ อังกฤษเขาจะมีมีเขาเรียกว่ามีเบียร์ที่เป็นเป็น character เฉพาะตัวนะครับ ผมเอ่อก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ผมบอกว่าเป็นเป็น session beer นะครับ คือดื่มเรื่อยๆ ดื่มกับเพื่อนในผับนะครับ หรือว่าดื่มกับเพื่อนในร้านเบียร์นะครับ กินกับโอ้ผมบอกเลยว่านี้นะ ผมการันตีเลยว่ากินกับเฟรนช์ฟรายโคตรอร่อยนะครับ ผมเคยลองละแต่เป็นตัว อี เอส บี นะครับ ผมต้องบอกว่าตัว อี เอส บี นี่อร่อยมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวที่บ้านตรงนี้นะครับ แต่ว่าคงเป็นคลิปถัดๆไปนะครับ แต่บอกว่ากินกับเฟรนช์ฟรายนะครับ อร่อยมากนะครับผม เอ่อ ต้องบอกว่าสำหรับ Fuller นะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า อืม ในบ้านเราเนี่ยมีให้ให้ลองชิมสามตัวนะครับ ผมลองไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆลองไปหาทานกันดูครับ เป็น เป็นเบียร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ดื่มเรื่อยๆสบายๆ ในวันอากาศร้อนๆนะครับ ลอง ลอง ลองหามาทานกันดูครับ สำหรับตัวนี้ครับ นี่ครับ Fuller's นะครับ London Pride นะครับ ขอบคุณอาจารย์โก้ครับ ที่ เอ่อ จริงๆผมก็จ่ายตังค์เนาะ แต่ว่า เอ่อ ก็แกก็ให้เกียรตินะครับ ให้มาตัวนี้นะครับผม ก็แกก็ยินดีเอามาให้เรานะครับผม มีโอกาสไว้เดี๋ยวสั่งแกอีกนะครับ ชอบชอบชอบนะครับผม ตัวนี้ครับ เอ่อ แล้วเดี๋ยวยังไงต่อก็ไปดีก่อนดีกว่า เออ ไปก่อนดีกว่าครับนะครับ เดี๋ยวจะยาวลามปามไปมากกว่านี้นะครับ ผมก็อร่อยดีครับ ตัวนี้ครับ บ๊ายบายครับ
One, two, three, one, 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 two, three, one, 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 two, three.
Okay, party people in the house. Okay, in, in, in the house. Okay.